โอเค เลขที่ออกนะ ในเมื่อมาไกลแล้วมันต้องได้แล้วมั้งเนี่ยโจ๊กกง4907ครับของใครเอ่ย ตบมือนะครับพี่หมีมอบเลยไม่ต้องช้าเดี๋ยวดึก เฮ้ยโจ๊กเดี๋ยว เจอข้างเดียวแล้วเอาสองข้าง มันไม่มีโครงนะจะโอนสิทธิ์ก็ได้จะขายตอนนี้เลยก็ได้อะแล้วแต่ใครอยากได้ ใช้โครงเดิมได้อยู่นะ ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวก่อนลูก โอเคขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่หมีด้วยนะครับพี่หมีก็ขายอะไรอยู่ในเว็บเราครับถูกแพงก็ต่อกันเองแล้วกันนะครับพี่หมีพี่ตะวันก็คนกันเองทั้งนั้นแหละครับบางทีก็ผมก็ไปเอาอะไรจากแกบางทีแกก็เอาอะไรจากผม นะแถมกันไปมันก็มีอ้าว เอางั้นเลยพี่โออ้าวต่อไป ตะกี้อ้าวขอเชิญเอกมาพี่ครับเอกมาโอเคตบมือหน่อยครับ อย่างน้อยเขาก็ยังนึกถึงเรานะบางคนก็ไม่มีเวลาเชิญเอกครับว่ามีอะไร
ก่อนอื่นต้องสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เคยเป็นลูกค้าผมและกำลังที่จะเป็นต่อไป ทีนี้ก็คือสินค้าตัวนี้ครับมันไอที่เอามาแจกวันนี้คือมันเป็นซีนอนที่มันเป็นข้อดีอยู่อย่างหนึ่งว่าราคามันไม่สูงมากแล้วมันก็จะเป็นข้อดีตรงที่ว่าลูกค้าในของ E34 โดยตรงเนี่ย คือได้ใช้ซีนอนที่มันไม่โชว์ on board แน่นอนตัวนี้ในราคาอยู่แค่ 3,900 แล้วรับประกัน18 เดือนก็คือปีครึ่งครับ ก็คือว่าคือชุดนี้ถ้าได้ไปก็สามารถไปติดตั้งได้ที่ร้านได้เลยนะครับหรือว่าจะเอาไปให้ที่อื่นก็ได้เพราะในนี้มีใบรับประกันอยู่แล้วนะครับ ครับผม
รับประกันตั้ง18 เดือนครับในนี้มีอะไรอีกนะที่บอก
ก็มีแพ็กเกจของที่ร้านพอดีที่ร้านผมเนี่ยก็คือทำพวก car care ด้วยนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ของออโต้จิมนะครับถ้าเกิดว่าได้ไปชุดนี้ก็มีล้างเต็มระบบแล้วก็ขัดสีมูลค่า 1,500 บาทนะฮะอยู่ในเซ็ตของนี้ด้วย ก็เชิญทุกท่านได้ครับ
ขอบคุณมากครับอ้าวจับเลยเดี๋ยวผมเขย่าหน่อยเดี๋ยวก่อนใครอยากได้บ้างเนี่ยไฟที่กี่พันเคนะถือมาเลยครับถือมาเลย 4,300K เป็นแสงที่น่าใช้มากครับเป็นย่าน แต่อยากจะเปลี่ยนเป็น 6,000 หรือ 8,000 ให้มันเสียงสวยกว่านี้ก็ได้ใครอยากได้บ้างครับไหนยกมือดูก่อน เอาลงวะมาด้วยกันก็ยังจะเอาอ่ะคิดดูแล้วกันเอาจับเลยครับคนๆหน่อย โอเค หยิบได้ตัวเองไม่ได้นะ โอ้โหทำไมมันไปได้อย่างนี้ล่ะนกออโต้สวิต <laughs> จะเพิ่งรีเดี๋ยวก่อนจะสละก็ได้นะเอามาก่อนแล้วกันจะจับสละก็ได้เอาจับ <laughs> เอาคุณนกไม่สละแล้วมาก็ต้องได้ถูกไหมโอเค โอเคเชิญครับเชิญครับเชิญกัน ยกอะไรนะ เอา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมให้ประมูลกันตรงนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเอาเงินส่วนที่ได้เนี่ยเข้ากองกลางไปเลยครับ
เดี๋ยวนิดนึงครับนิดนึงตบมือก่อนครับตบมือก่อน คือพวกของพวกที่มันเกี่ยวกับเงินทองเนี่ยมันค่อนข้างเซนซิทีฟเข้าใจไหมฮะไอ้คำว่าเข้ากองกลางเนี่ยมันคือแปลว่ามันต้องมาหาผมทีนี้ถามว่าเงินเนี่ยจริงๆมันก็ดีแต่ว่าบางครั้งเราต้องมีความชัดเจนว่าเอ้ยพอกองกลางแล้วผมจะแสดงออกยังไงทีนี้อาจจะต้องช่วยกันจำไว้แล้วผมก็จะชี้แจงว่าอาจจะเอาไปใช้ในการสนับสนุนกิจกรรมแรลลี่หรือว่าไปทำบุญแต่ที่ชัดเจนผมคิดว่าจะเป็นกิจกรรมแรลลี่ที่ทำให้พวกเราสนุกกันเพราะว่าในกิจกรรมแรลลี่เนี่ยมันต้องใช้เงินทองหลายด้านและบางทีการเก็บอย่างเดียวไม่พอเพราะฉะนั้นผมจะชี้แจงให้ทราบอีกทีนะว่าถ้าเงินได้นี้แล้วก็จะเอาไปทำอะไรอย่างนี้นะครับให้ทุกคนเป็นพยานแล้วก็รู้ด้วยกันนะครับอ้าวโอเคคุณนพดำเนินการต่อเลยครับจะให้ยังไงนะฮะ
ก็เดี๋ยวเอางี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวชุดนี้มูลค่าเท่าไหร่นะครับ 3,900 เริ่มต้นที่39 บาท 39 บาทใครเอาบ้างครับ ประมูลไปเลยครับ
คืออย่างนี้ครับเอางี้ดีกว่าต้องขอบคุณทั้งสองคนนะครับหนึ่งก็คือมาจากเอกมาวินนะฮะที่คอยสนับสนุนเราแล้วก็ คุณนพด้วยที่ได้แล้วก็ยังสละออกมานะฮะทีนี้คุณกรณ์ก็คงอยากได้แล้วอยากได้ไฟเหมือนกันทีนี้เริ่มต้นที่39 บาทแล้วเราจะขึ้นทีเท่าไหร่ต้องคุยกันก่อน ขึ้นทีละ100หรือขึ้นทีละ500 100เหรอมันก็จะมายกกันจิ๊บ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 เหรอเชื่อเหอะ15 100ก็ยังเอากันอยู่ใช่ไหม ขึ้นทีละ500แล้วกันแต่ไม่เกิน 2,000 ดีไหม ไม่เกิน 2,000 2,039 บาทหยุดเลยหรือเท่าไหร่ก็ได้ เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยแหมแนะนำมา39 บาทครั้งที่หนึ่งเอามา ใครจะให้ขึ้นใครจะให้เป็นเท่าไหร่คุณพี่หมีเท่าไหร่539 บาทนับหนึ่งอ้าวเท่าไหร่ครับอุ้ย ฮะ1,039 บาทนับหนึ่งอุ้ย นับ สองอุ้ย ช่วยกันดูนะเดี๋ยวทีคนดีคนเดียว ถ้าถึง 5,000 แล้วไม่ซื้อเนี่ยปรับนะ คนตายโอ้บางนาโซนเท่าไหร่ครับ 2,039 นับหนึ่งตาย เอาเลยพวกคนบอกว่ากูไม่เอาดีกว่ากูไปติดกันเองเลยแล้วกัน 2,039 นับสอง 2,039 นับสามตบมือครับ ควักตังค์ซะดีๆ เดี๋ยวต้องมีการอ้าวมอบกันหน่อยอ้าวจับเก็บจูนเก็บตังค์มาแล้วก็ มาออกมาด้วยตายมาออกมาเลยออกมาเลยจริงๆ 2,039 บาทก็คุ้มแต่ว่า คุณอุ้ยมองแล้วเพิ่มอีก500เอาไว้ก่อนดีกว่าเนาะ โอเคเอาตบมือด้วยครับ โอเคครับ ทั้งสองคนช่วยกันนะครับจากเอกมาวินแล้วก็นพออโต้เซอร์วิสนะครับขอบคุณครับ โอเคคุณนพหมดสิทธิ์ได้แล้วนะโอเคได้ไปแล้วจบข่าวนะฮะโอเคก็เดี๋ยวลงทะเบียนเงินไว้เลยนะครับอ้าว ทีนี้เอาไงต่อดี สมาชิกใหม่ยกมือครับหยุดก่อนนะเดี๋ยวหยุดอารมณ์ไว้ก่อนนะสมาชิกใหม่ยกมือเอาขอเชิญข้างหน้าเลยครับเชิญข้างหน้าเลยครับเชิญข้างหน้าเลยครับอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งขอโทษสมาชิกใหม่สมาชิกเก่าไม่เป็นไรที่มาวันนี้ครั้งแรกเชิญครับเชิญ เชิญ เชิญครับเชิญเชิญเร็วๆน้องหนึ่งไม่ต้องนะน้องหนึ่งมาแล้วนะโอเคโอเค สั้นๆครับเดี๋ยวผมไกด์ให้แล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะจะได้ไวโอ้โหหลายคนเหมือนกันเห็นไหม จุดประสงค์ของการมีตติ้งนะอันแรกก็คือเราได้รวมตัวกันที่สองคือเราเปิดโอกาสให้สมาชิกใหม่เชื่อไหมครับว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็เคยเป็นแบบนี้เหมือนกันก็คือเราอาจจะขายรถไปแล้วก็ได้หรือว่าเราอาจ จะไม่ใช้มันแล้วก็ได้